ประธานพัด
อืม แปลเหรอ อืม
พั
อืม
ดคุณเล่นกระบอกมาได้ดีมากเลย
อืม อืม ที่รัก
อ๋อ
ที่รักเอาชนะฝรั่งได้เท่มากๆเลยนะ รู้เปล่า
จริงเหรอคะ
อืม
เจ๊ขนาดไหนอะ
อืม อืม
อืม
อืม อืม อืม อืมอืม โอ้ย โหหนักมาก